สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน ณเดชน์เคลียร์ดราม่าหลังโดนแซะต่อยมวยทั้งที่มีโรคหอบ กลายเป็นดราม่าเข้าจนได้เมื่อพระเอกณเดชน์ คูกิมิยะใส่ชุดมวยกางเกงตัวเดียว พร้อมโชว์ซิกแพคเป็นลูกๆ พร้อมระบุแคปชั่นว่ามองหาโปรโมเตอร์มวยไทย จัดให้ผมสักแมตช์อยากมากเลยครับ ฝันมานานแล้ว อยากไปดูมวยไทยติดขอบสนามสักแมตช์ครับ หลังจากที่โพสต์ออกไปไม่ไหวโดนแซะและตั้งข้อสังเกตว่าไหนว่าเป็นหอบสามารถต่อยมวยได้ด้วยเหรอ งานนี้ได้เจอหนุ่มณเดชน์ก็ไม่พลาดยื่นไมค์ถามตอบให้เคลียร์กันชัดๆไปเลย ว่าแค่อยากขอบัตรไปดูมวยข้างสนามเฉยๆ ไม่ได้อยากจะไปต่อยกับใคร เพราะยังต้องใช้หน้าทำมาหากินอยู่ ถ้ามีโอกาสในชีวิตจริงๆ เขาคงจะเป็นอะไรที่สนุกดีที่ได้ซ้อมได้ชกมวย เราก็เด็กเทควันโดเก่า เราก็เคยเรียนเคยแข่งมา ส่วนเรื่องหอบถ้าหนักก็มีขึ้นบ้าง แต่ถ้าอยู่ในระดับที่มันพอเหมาะก็ไม่อันตราย ต้องรู้ลิมิตตัวเอง แต่อย่างที่โดนควันโดนกลิ่นทินเนอร์ก็มีอาการไอเหมือนกัน
ท่านผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ
ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ขอบคุณครับ